ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี ตอนนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้เดินทาง มาถึงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางต่อไปที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี วันนี้ทีมงานของเราก็ได้เดินทางมาถึงจังหวัดบุรีรัมย์มาด้วยรถประจำทาง 99 นะครับ เราก็ ขึ้นรถมาจากหมอชิดนะครับ เดินทางมาจากหมอชิดแล้วก็เดินทางเข้าสู่จังหวัดสุรินทร์แต่ วันนี้เราก็มาด้วยรถประจำทาง เพราะว่าท่านสสล้ำเลิศ พัวพัฒนโชติท่านติดภารกิจต้องประชุม อีกหลายวัน นะครับ ส่วนคณะทำงานของเราเราก็เสียใจกับน้อง นายแอดมินของเราเจตนรินทร์สบายดีที่พี่ชายนะครับได้เสียชีวิตนะครับ ก็จะ ทำพิธีฌาปนกิจก็วันอาทิตย์ที่จะถึงนะครับ ตอนนี้น้องก็อยู่ที่กรุงเทพไม่ได้กลับ นะครับ ส่วนกับผมประธานที่ปรึกษาของแอดมินเพจคนสุรินทร์ทำดีชุติเดชสุวรรณเสาเราก็ได้เดินหน้านะล่วงหน้ามาที่จังหวัดสุรินทร์ก่อน เพราะว่าเสาร์ที่ 25 นะครับ ลูกสาวก็จะไปซ้อมในการรับปริญญาที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ รับปริญญาที่ศรีสะเกษเพราะว่า ลูกสาวก็เรียนต่อปริญญาโทนะครับ ก็จะไปซ้อมรับนะเสาร์ที่ 25 เดือนมกราที่จะถึงนะครับ วันนี้ ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้เดินทางกลับสุรินทร์ก่อนนะครับ ก็เลย ไม่ได้มาพร้อมคณะต่างๆนะครับ เราก็มาด้วยรถ โดยสารประจำทางขึ้นที่หมอชิด ออกจากหมอชิดมาก็ 9:20 นาทีแล้วตอนนี้เราก็ถึงจังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้ก็ประมาณอีก2 นาทีก็บ่าย 3 โมงตอนนี้รถก็จะ มุ่งหน้าไปที่จังหวัดสุรินทร์ด้วยรถประจำทางนะครับ ของขนส่งนะครับ เป็นรถร่วมบขสนะครับ ของ สุรินทร์ของเรานะ วันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้เดินทางนะครับกลับ จังหวัดสุรินทร์ของเรานับในการเดินทางครั้งนี้มากับขบวนรถนะฮะ โชเฟอร์ก็ขับรถดีมากฮะขับรถดีมากครับ ก็ไม่ได้ทำเวลาครับถนนมันว่างมันโล่งก็วิ่งสบายๆนะครับเราก็ชื่นชมคนขับรถนะ ขนส่งในวันนี้นะที่เราได้นั่งร่วมเส้นทางมาด้วยจากหมอชิดนะครับ ตอนนี้รถก็จะเบนนะออกจากบขสบุรีรัมย์เพื่อจะมุ่งหน้าเข้าบขส สุรินทร์นะครับ ตอนนี้ก็ผู้โดยสารที่เดินทางร่วมมากับรถของเราก็ ทำไม่ถึง10 คนนะครับ ไม่ถึง10 คนนะที่ร่วมเส้นทางมานะ อยู่ด้านหลังนะที่มองด้านหลังห้องน้ำสะอาดสะอ้านครับ รถขนส่งที่นั่งมานะห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะครับ ตอนนี้เราก็จะ มาเก็บบรรยากาศในการเดินทางออกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับจากเพจคนสุรินทร์ทำดีนะครับ
นี่คนสุรินทร์เอาไม้มานี่คนสุรินทร์เอาไม้มา
ครับ ฝากถึงท่านสสนะครับ
เอาไม้มาปุ๊บโคราชศรีสะเกษ
ขับรถเดินทางกลับบ้านนะครับนอนพักผ่อนให้เต็มที่นะครับท่านสสล้ำเลิศพัวพัฒนโชติท่านสส เขต6ของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะ ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเป็นห่วงเพราะได้เดินทางกลับก่อน ครับขอโทษมากๆครับเพราะว่าหนึ่ง ติดภารกิจ นะอย่างยิ่งใหญ่นะครับไม่ได้ครับ ลูกสาวครับเพราะว่าจะซ้อมรับปริญญานะครับวันเสาร์ที่จะถึงเรากลัว ติด ภารกิจที่กรุงเทพมาไม่ทันเราต้องมุ่งหน้ามาก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากเสียใจด้วยนะครับกับแอดมินของเราเจตนรินทร์สบายดีนะครับที่สูญเสียนะพี่ชายสุดที่รักในครอบครัวนะตอนนี้ก็ตั้งศพอยู่ที่กรุงเทพนะ น่าจะเป็นการ ประชุมเพลิงน่าจะเป็นวันที่ วันอาทิตย์จะถึงเนี่ยวันอาทิตย์จะถึงน่าจะเป็น วันที่26นะอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับ แอดมินของเราด้วยนะครับก็ ยังไงก็เสร็จภารกิจก็เดินทางนะครับกลับ มาด้วยสวัสดิภาพนะครับก็มาร่วมงานกันใหม่นะครับ วันนี้ทีมงาน ของคนสุรินทร์ทำดีเราก็เดินทางขับมุ่งหน้ากลับจังหวัดสุรินทร์ด้วยคนขับรถขนส่ง นะครับที่ ขับรถนิ่มนวลครับสบายใจเชื่อถือได้ห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะครับ อันนี้เราการันตีนะครับคนสุรินทร์ทำดีการันตีเพราะว่าได้สัมผัสในวันนี้ก็ดูแล้วสะอาดสะอ้านครับไม่มีกลิ่นนะห้องน้ำ อย่างที่ผ่านๆมาที่เรานั่งรถมาก็รู้สึกจะไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะครับ แต่มาในรถขบวนนี้ก็รู้สึกว่า เป็นความสะอาดสะอ้านครับ ก็ไม่นานนะใช้เวลาเดินทาง บ่ายออกมาจาก 9:20 มาถึงนี้ตอนนี้บุรีรัมย์ที่เราออกมาก็จากขนส่งบุรีรัมย์ก็นะ10บ่าย 3 โมง เกือบถึงบ่าย 3 โมงนะเกือบถึงบ่าย 3 โมงนะครับ ก็ เวลาก็ ไม่ช้าไม่นานแต่คิดว่ามันคงจะนานนะครับแต่ก็ไม่ใช่นะครับ ครับวันนี้เรามีโอกาสเราก็ได้เก็บบรรยากาศนะครับตอนกลับนะ ก็ได้เห็นใจช่วงนี้เศรษฐกิจนะครับซบเซา นะครับอย่าง เรามาอย่างนี้นะกับรถขนส่งนะในขบวนนี้ก็ผู้โดยสารก็มีไม่ถึง10ท่านนะท่านดูว่า ด้านหลังนะ ก็มาอย่างเงียบเหงานะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะ ก็ผู้โดยสารก็ไม่ค่อย มีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวรถก็จะมุ่งหน้า เข้าสู่จังหวัดสุรินทร์แล้วตอนนี้ก็ยังผ่านอีกหลายสี่แยกไฟแดงอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะถ่ายทำไปเรื่อยๆครับสวัสดีครับ ครับตอนนี้ ขบวนรถของขนส่งที่เราทีมงานคนสุรินทร์ทำดีได้นั่งมาตอนนี้เราก็ อยู่ที่ไฟแดงของป้าย ที่ลูกศรชี้จะไปห้วยราชนะครับของป้ายบุรีรัมย์ก็จะชี้เข้ามาด้านหลังด้านหน้าก็ ข้างล่างก็จะเป็นห้วยราชนะครับ ตอนนี้รถเราก็ กำลังจะเดินทางเข้าสู่จังหวัดสุรินทร์นะครับเลี้ยวขวานะ เลี้ยวขวาออกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ โชเฟอร์ คนนี้ครับรูปหล่อแต่มองไม่เห็นหรอกครับเพราะใส่แมสครับหล่อเนี่ยอันนี้มือขวาอยู่ด้านนี้มือขวานะ วันนี้มาด้วยกันร่วมทางร่วมเส้นทางด้วยกัน ครับนั่งรถสบายใจครับ ห้องน้ำสะอาดสะอาดอันนี้ไม่ใช่ชมนะครับ ก็เรื่องจริงฮะสะอาด วันนี้เราก็ มาสบายๆนะครับ คิดว่าจะเย็นนะครับ สุดท้ายก็ไม่เย็นนะครับก็ พอดีกำลังสวยงาม นะครับ 4 โมงเย็นน่าจะ ราวๆนั้นนะ ปกติ ถนนโล่งครับไม่ใช่เทศกาลนะครับก็เลยโล่งหน่อย จะไปมีอุปสรรคอยู่ในกรุงเทพฮะ เทศกาลไม่เทศกาลก็ต้องออกันอยู่นั่นแหละทำเวลาก็ไม่ได้ แออัดวันนี้ก็น่าเห็นใจสสขับรถเอง เข้ารัฐสภานะครับ ระยะทาง24 กิโลวิ่งชั่วโมงครึ่ง ครับต้องตื่นมาแต่เช้านะครับ ครับวันนี้เราก็มาเก็บบรรยากาศนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับไฟแดงที่เราจะมุ่งหน้าไปสุรินทร์นะครับก็จะขึ้น เส้นทางสวายจีกนะที่มีฝรั่งเยอะๆภาษาลาวก็เรียกบักสีดานะครับ นี่นะมุ่งหน้าเข้าเส้น สุรินทร์แล้วครับเพื่อจะเข้า สู่ คอโคและก็จะเข้าแยกเรือนจำก็จะมุ่งหน้าแยกไฟแดงศาลากลางหลังเก่าก็จะ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่บขส.สุรินทร์นะครับ รถร่วมขนส่งสุรินทร์นะครับวันนี้ที่ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้เดินทางนะครับมากับรถร่วมบขส.นะครับขึ้นจากหมอชิดมา 9:20 นะครับมา หยุดที่บุรีรัมย์ก็จุดสุดท้ายก็คือ อีก2 นาทีนะบ่าย 3 โมง ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าออกจากบุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อจะเข้าไปสู่จังหวัดสุรินทร์ของเรานะ ครับถนนก็โล่งนะ เขาพัฒนาไปเยอะถนนเส้นสุรินทร์บุรีรัมย์ก็ วิ่งสบายฮะ4 เลน คล้ายคลึงกันกับเส้นปราสาทนะ สวยงามนะครับ เป็นเมืองท่องเที่ยว นะครับ ก็อีก37กิโลนะก็จะถึงจังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับตอนนี้พี่น้องเราที่อยู่บนรถขนส่งก็นอนหลับแล้ว มีก็ ไม่ถึง10ท่านนะตามที่ไม่ถึง10ท่านนะครับก็ว่างเปล่าช่วงนี้มันก็ไม่ใช่เทศกาลนะครับก็เงียบเหงาหน่อย ก็น่าเห็นใจครับน่าเห็นใจผู้ประกอบการเหมือนกันนะเห็นใจผู้ประกอบการนะเดินทาง จากหมอชิดมาถึงสุรินทร์ก็ผู้โดยสารไม่ถึง10คนก็ต้องรอตรุษจีนอีกครั้งนะอีกรอบหนึ่งนะก็คงจะแน่นหนา คนขับรถก็จะเหนื่อยหน่อยกับพนักงาน คอยช่วยยกช่วยจัดสถานที่จัดของนะ ก็จะยุ่งยากหน่อยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมุ่งหน้าเข้าจังหวัดสุรินทร์นะเหลืออีกไม่กี่กิโล นะครับ ครับตอนนี้รถร่วมบกส.ออกจากหมอชิดตอนนี้เดินทาง มาถึงบกส.สุรินทร์นะครับ เป็นที่เรียบร้อยตอนนี้กำลังจะเลี้ยวเข้านะครับขนส่งจังหวัดสุรินทร์หรือบกส.จังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้รถร่วมบกส.ก็ได้เดินทางมาถึงที่หมายนะครับ ปลอดภัยทุกท่านผู้โดยสารนะครับวันนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีก็ได้ นั่งมากับขบวนรถ ร่วมบกส.ในคันที่ เราถ่ายทำนะครับวันนี้ก็ เดินทางโดยสวัสดิภาพมาถึง นะครับบกส.สุรินทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้รถก็กำลังจะตีโค้ง
บกส.สุรินทร์นะครับ
ที่จอดแล้วนะครับ
ตรวจสิ่งของสัมภาระเรียบร้อยนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีตอนนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้เดินทางจากหมอชิตก็ได้ถึงนะครับ ขนส่งจังหวัดสุรินทร์หรือว่าบขส.จังหวัดสุรินทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เดินทางโดยปลอดภัยนะครับก็ตอนนี้ก็อีกประมาณสัก5 นาทีก็จะเป็น4 โมงเย็น16 นาฬิกา วันนี้เราก็เดินทางมาอย่างรวดเร็วออกจากรัฐสภาและก็มาขึ้นรถที่หมอชิตครับวันนี้เราก็ฝากไปถึงท่านสสล้ำเลิศพัวพัฒนโชติสสเขต6จังหวัดสุรินทร์ครับตอนนี้ทีมงานคนสุรินทร์ทำดีของเราก็ได้เดินทางมาถึงจังหวัดสุรินทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านสส ครับแล้วก็ฝากถึงน้องเกศนรินทร์สบายดีนะครับขอแสดงความเสียใจนะครับกับพี่ชายที่เสียชีวิตที่จะต้อง ฌาปนกิจนะวันอาทิตย์ที่ 26 จะถึงนี้เราก็ฝากความเสียใจและก็ไว้อาลัยไปด้วยนะครับน้องเกศนรินทร์สบายดีแอดมินคนสุรินทร์ทำดีครับเดี๋ยวโอกาสหน้าทีมงานคนสุรินทร์ทำดีมีโอกาสก็จะได้เดินทางไปร่วมงานกับท่านสสล้ำเลิศพัวพัฒนโชติสสเขต6ด้วยกันครับขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ